สวัสดีนะครับคุณช่องที่ สอนผมอยู่นะตอนนี้คุณช่องที่แบบ เขาตัดต่อได้ดีมาก จนผู้ติดตามเขา ยี่สิบจนขึ้นมาสามร้อยแล้ว ซึ่งเขานั้นสอนผมเกี่ยวกับ การทำปกคลิปเพราะผมถามเขา ขอถามนะนาย ขอถามนะถามเฉยนะ นายมีเฟซบุ๊กไหมแล้วนายผู้หญิงหรือผู้ชายหรอ อันนี้เป็นคลิปที่ผมจะทำไปคุยกับเขา ใช่ผมจะทำคลิปนี้ เพื่อให้เขามา คอมเมนต์แล้วก็ตอบผม อยากตอบแบบไหนก็ได้อย่างเช่น นายมีเฟซบุ๊กไหมก็ตอบแบบประมาณว่า ก็ถ้ามีก็ตอบว่าก็มีนะนายจะแอดหรอหรือว่า แต่เราไม่ให้แอดนะ ก็ได้แล้วแต่แต่เราแค่อยากแอดไว้คุยเล่นด้วย ลาก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงครึ่งเดี๋ยวพวกเรามาถ่ายคลิปด้วยกัน จะสนุกไหมไปดูเลย รอพรุ่งนี้เลยนะ